สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันอังคารนะครับวันอังคารที่ 26 มกราคม 2564 ครับ ก็มาที่สวนครัวเล็กๆหน้าบ้านครับสวนเกษตรผสมผสานเล็กๆหน้าบ้านก่อนหน้านี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นยางเป็นแนวอยู่นะครับแล้วผมก็ได้ตัดต้นยางออก พร้อมกับ คำถามที่ประดาประดังเข้ามาว่า กว่าจะปลูกยางแล้วก็กรีดได้ทำไมต้องตัดทำไม <laughs> นะครับก็ผมก็มองว่ายาง มันกินไม่ได้มันอาจจะขายได้อยู่แต่ว่ามันเหนื่อยนะครับกว่าที่เราจะได้มา ราคามันตกประมาณนั้นแหละนะครับก็เลยอยากจะตัดเพื่อที่อยากจะลองดูสิ่งใหม่ๆที่เราอยากจะทำแต่ก็ยังคงหลงเหลือไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นร่มเงาในขณะที่เราจะทำกิจกรรมแล้วก็สามารถที่จะนั่งเล่นพักผ่อนได้ ประมาณนั้นแต่ก็ยังไม่ใช่ปลายทางที่ผมต้องการจริงๆนะครับสิ่งที่ผมต้องการจริงๆก็คือในเรื่องของ อย่างน้อยแล้วนั้นการที่เราได้มี อาหารครับอาหารการกินที่เรียกว่าเราได้ปลูกเองนะครับกล้วย ฝรั่งกิมจูครับปลูกลงไปก็จะมีพริกอยู่ด้านข้างนะครับปลูกแบบผสมผสานครับเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นอาหารสำหรับเรามองมาทางด้านนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง นะครับฝั่งด้านหลังนะครับคุณพ่อท่านก็จะได้ หนุนนะครับลงพืชผักตอนนี้ลงเยอะเลยนะครับอันนี้คือ แหล่งที่เรียกว่าเป็นแหล่งน้ำครับบาดาลครับเจาะบาดาลแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ นะครับมันอาจจะหมดเยอะหน่อยเหมือนกับที่ผมได้อธิบายได้หลายคลิปว่า ถ้าในกรณีที่เราได้ลงทุนทีเดียวแต่ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่เรื่อยๆ มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องรอความช่วยเหลือเพียงแค่จากรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันต้องดิ้นรนกันหน่อยนะตามที่เห็น มะเขือเทศก็เริ่มที่จะโตขึ้นและสวยขึ้นแล้วนะครับแม่ท่านได้ปลูกลงไป พริกแล้วก็จะมีใบกะเพราใบกะเพรานี่จะเป็นแบบพันธุ์พื้นเมืองนะครับใบเล็กนะครับแต่ว่า กลิ่นนี่คือหอมนะครับสุดยอดเลยนะครับไม่ได้เหมือนกับกะเพราตามท้องตลาดที่ใบใหญ่ๆอันนี้ใบเล็กๆแต่ กลิ่นใช้ได้เลยนะครับ ก็พาทุกคนได้มาดูบริเวณเล็กๆหน้าบ้านนะต้นมะพร้าวก็ได้ปลูกก็เริ่มที่จะโตละหลายสิ่งหลายอย่างครับมันก็ได้เริ่มเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราค่อยเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอันนี้จะเป็นกล้วยหอมเตี้ยครับเดี๋ยวสักพักก็จะเห็นเครือออกมาละประมาณระดับนี้ครับระดับนี้เดี๋ยวสักพักก็จะเห็นเครือออกมานะครับผมมีแค่ประมาณ 4-5 ต้นแค่นี้แหละนะครับกำลังที่จะขยายพันธุ์หลายๆท่านถามว่า <laughs> มีแบ่งขายบ้างไหมไม่มีครับ อันนี้นะครับตรงกลางนะครับตรงกลางจริงอ่ะผมก็จะปลูก ฝรั่งไว้ก่อนแต่ถัดจากนั้นก็จะใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งเกิดขึ้นเดี๋ยวสักพักพอฝรั่งมีลูกมีอะไรเดี๋ยวก็จะทยอยเคลื่อนย้ายนะครับกล้วยไปที่อื่นนะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้ประมาณนี้พาทุกคนได้มาดูกันครับ ส่วนตรงนี้ก็จะล้อมตาข่ายล้อมรั้วไว้เพื่อที่จะป้องกันไก่ครับ เวลาปลูกถั่วปลูกอะไรไก่ก็จะมากินในลูกเล็กๆหมายถึงว่าตอนที่มันขึ้นต้นเล็กๆกันจะมากินครับก็เลยต้องล้อมไว้ เป็นประมาณนี้ครับไล่ไปเรื่อยๆอันนี้นี่ใช้มาได้น่าจะครั้งที่2แล้วแหละนะครับครั้งที่2ปลูกตอนแรกก็เก็บไว้ครับถัดจากนั้นก็ดึงออกเล็กๆน้อยๆครับผสมผสาน เป็นประมาณนี้ ฝรั่งผมก็ โตแล้วนะครับปลูกได้ประมาณสัก ยังไม่ถึงปีประมาณ 7-8 เดือนอันนี้ก็ได้เก็บลูกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่2ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว นะครับนี่ครับโตเร็วอยู่นะครับถ้าในกรณีที่เราปลูกแล้วเราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอก ปุ๋ยในเรื่องของแกลบดำกากมันพวกนี้แหละนะครับบำรุงดิน ฝั่งทางด้านนี้ครับนี่กล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็กล้วยหลายๆชนิดก็ปลูกผสมผสานลงไปนี่ครับอันนี้เป็น สวนครัวเล็กๆหน้าบ้านข้างล่างก็จะปลูกดอกไม้ครับดอกไม้เพื่อที่จะให้มันมีสีสันอย่างน้อยแล้วนั้นดอกดาวเรืองตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ไล่แมลงครับ เห็นไหมครับมองไปด้านนู้น ก็เริ่มที่จะมีสีสัน เนี่ยกล้วย อันนี้คือทดลองไม่ตัดปลีนะครับผมก็จะทดลองเป็นห้องเรียนรู้เล็กๆหน้าบ้านของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนได้เกิดการเรียนรู้ประมาณนั้นแหละนะครับ ทางด้านนี้ นี่ อันนี้ก็คือ เป็นเครือที่เรียกว่า เกิดการตัดครึ่งปลีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็ตัดทั้งปลีนี่ครับ นี่แหละครับห้องเรียนนะครับที่เราสร้างขึ้นได้นะครับกับห้องตรงนี้เล็กๆนะครับ ข้างล่างเนี่ยดอกไม้ มีหลายสีนะครับอันนี้ก็ออกเหลืองๆครับ ไม่ค่อยได้ เหลืองเข้มเท่าไหร่แต่อันนี้เป็นเหลืองเข้มครับมาดูเนี่ยก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับออกดอกตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ ก็เก็บเมล็ดพันธุ์จากตรงนั้นตรงนี้มาแล้วก็ลองปลูกดูได้มาจากสวนของพี่สมชายนะครับได้มาแล้วก็ลองลงดู ข้างในก็จะเป็นมะเขือนะครับมีมะเขือแล้วไปดูบริเวณมุมหน้าบ้านครับเล็กๆ ฝั่งทางด้านนี้ครับนี่มี ดอกไม้เกิดขึ้นละสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ครับนี่ครับเล็กๆน้อยๆครับกับความสุขที่เรียกว่ามันเป็นอะไรที่มันหาซื้อไม่ได้ด้วยเงินทองแต่มันก็สามารถที่จะสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ครับเช้านี้ก็พาทุกคนได้มาดูนะครับสวนครัว เล็กๆหน้าบ้านครับผม นะครับ มองย้อนกลับไปดูครับ ฝั่งทางด้านนี้ โอเคนะครับเขียวเริ่มจะมีผลผลิตเกิดขึ้นละสวัสดีกันทุกๆคนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ โอเคเลยนะฮะ